เดี๋ยววันนี้เราจะไปงานคราฟต์เบียร์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกันไป โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่นี่แหละครับ Beer People Fest นะครับ 24 ซึ่งวันนี้ก็ได้รวบรวมคราฟต์เบียร์นะครับ แล้วก็เหล้ามารวมกันที่นี่ครับ เยอะที่สุดในประเทศไทยมารวมกันอยู่ที่นี่ครับ ช่างชุ่ย creative park ครับ วันนี้ผมก็มาในคอนเซปต์นะครับ มาชิมเบียร์ครับ มาพบปะพูดคุยกับ brewer นะครับ แล้วก็วันนี้คอนเซปต์หลักครับ เมาไม่กลับครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในครับว่าเป็นไงบ้าง ไปครับ นี่ตรงนี้มาก็ลงทะเบียนครับตรงนี้ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในโซนประตู C นะครับ จะอยู่ในโซน A นะครับ ครับ สวัสดีครับพี่เบนซ์ครับ สวัสดีครับ นี่ครับพี่เบนซ์เจ้าของงานโหมาเจอพอดีเลยประตู C ครับ
500 แบรนด์กับ 1,000 รสชาติครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมบูธแรกกันเลยดีกว่าวันนี้ผมเปิดตัวด้วยอะไรนี่ครับ อันนี้แบรนด์อะไรครับเนี่ย
อรชรครับ
อรชรนะครับอรชร
IPA ครับ
จากที่ไหนครับเนี่ย
จากขอนแก่นครับ IPA ครับ Hazy IPA แล้วก็ Pale Ale ครับ
ลองชิม
ครับ
อันนี้
CHID CHOM House
ใช่ครับ อันนี้ชื่ออะไรนะ27/7หรือว่าใช้เป็น
27/7 Brewing
อ๋อใช้เป็นชื่อไทยเลยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เหลือ Double Dry Hop Hazy IPA กับWest Coast IPA ครับ
เราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นี่น่าจะเป็นโซนเหล้าครับ อ๋อ อันนี้ Spirit of สงขลานะครับ เอาเก็บบรรยากาศหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชิมได้ครับ
ครับ อันนี้แบรนด์โคราชา มาเจอกับโคราช Brewer
เราชิมเราชิมมังคุด
อันนี้เจ้าของเบียร์แหละ
นี่มังคุดมังคุด
นี่เจ้าของเบียร์เจ้าของเบียร์
มังคุดโคราชนะครับมังคุดโคราช
ศรีสวัสดิ์อันนี้มังคุดนะครับ
ใช่ครับมังคุด
ตัวนี้เป็น
เฮ้ยกระป๋องสวยกระป๋องสวย
West Coast IPA ครับ single hop ครับผม
โซนเหล้าครับอันนี้โซนอีสานอันนี้ Happy Birthday อันนี้จากชัยภูมิ
มาพี่
มีตัวไหนชิมบ้างครับ
คนดังมาชิมให้ผมก่อน
ไอชิว อ๋อแฮปปี้เยอรมัน ได้ครับเดี๋ยวขอชมบรรยากาศครับ เพราะว่า เบียร์ร้อยเอ็ดอีสานครับ
เอ็ดเบียร์ครับ
Underwine Brewer ครับ
จากที่ไหนฮะ
จังหวัดเลยครับ
จากจังหวัดเลยครับผม
อ๋อจากเลย
ผม
ซึ่งตัวนี้เราจะมีเป็นหมี่พีชครับผม
เคย
แล้วก็วันนี้มีเป็น
โอ้
Slurpee ครับ
ต่อไปเลยต่อมาที่โอเวอร์ไนท์ โอ้มีแต่ cider เหรอตอนนี้มีแต่ผลไม้แล้วครับวันนี้
ใช่ครับ เป็นอันนี้เป็น fruit beer
โอ้
ครับผม
อันนี้จากเจ้าไหนครับเนี่ยโซนไหนเนี่ยอันนี้โซนไหนเนี่ย
โซนภาคกลางฮะ
โซนภาคกลาง
แต่เป็นคนเหนือครับ
โอ้จะไปคนเหนือแล้วสรุปจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่อีสาน
อยู่อีสานฮะ
โอ้อันนี้อะไรนะ เจ้าไหนเนี่ยเจ้าไหนเนี่ย
บูบอกอ้ายครับ
อ๋อบูบอกอ้ายไปติดตามมาได้นะครับบูบอกอ้าย
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ขายดีมากขายหมดแล้ววันที่2ตอนนี้บ่ายเกือบบ่าย 3ไม่อยู่บูธเดี๋ยวเรามาชิมแบรนด์หัวหิน อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นลาเกอร์ค่ะ ทำมาจากข้าวหอมมะลิผสมฮอปเวียดนามแอลกอฮอล์ 5%
สองคน
ขออนุญาตนะครับ อันนี้เขาหลักเอว
ครับ ใช่ครับเขาหลักเอวครับทำ
เคยแต่เห็นเคยแต่รู้จักแต่ไม่เคยชิมวันนี้ขอชิมหน่อยวันนี้ขอชิมหน่อย
ต้องชิมเตี๋ยชิมก่อนนะ
ตัวนี้เป็นอะไรครับ
เป็น pale ale ครับผมครับผม
โอ้หอม
แก้วแก้วแก้ว
โอ้ อ้อยใจอ้อยใจ สุรา40 ดีกรีทำจากอ้อยสด อันนี้ออนซอนจากที่ไหนครับ สกลนคร มีอะไรบ้างครับวันนี้
มี Summer Ale กับ Yuzu White IPA ลองตัวไหนก่อนดี
Summer Ale ก่อนครับ Summer Ale อันนี้บุรพาเบียร์ครับ อันนี้ชิมตัวนี้เป็นอะไรครับ
เป็นบุรพา PA ค่ะ
บุรพา IPA
เป็น welcome drink จากพวกเราบุรพา
ว้าว บุรพาบูวิ่ง
มือใหม่ครับอยู่ในวงการนี้
ไปครับจัดไป อันนี้เป็นอะไรครับ
Cream Ale ครับ
Cream Ale Vanilla Cream Ale Hop Zone Hop Zone
ครับลองชิมได้ครับมีดมะขาม
ครับ ถ่ายก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายก่อนถ่ายก่อนชิมทีหลังถ่ายก่อนชิมทีหลัง นี่ของอาจารย์ช่างศักดิ์
พี่สวัสดีครับ
แห่งเมืองอะไรนะ
สารคามครับพี่
เราแห่งเมืองสารคาม อันนี้อะไรเนี่ย
มิวสิกพี่มิวสิก
ซอยสุดซอยดุงเขี้ยว
อันนี้สุดซอย
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์สุดซอยจัดไป
ลืมไปแล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไง
มันบางมากเหมือนลาเกอร์เลยอ่ะ
วันนี้มีตัวไหนชิมบ้างครับสวัสดีครับ
เขาใหญ่ IPA ครับ
เขาใหญ่ IPA present หน่อย present หน่อย
เป็นเบียร์ที่อยากให้ดื่มใน ประมาณว่าอากาศร้อน refreshing ริมหาดสบายๆจบในตัว เริ่มก่อนจะไปตัวอื่น
สมุยสมุย
มาที่สมุยครับ ลองเลย
วันนี้เดี๋ยวเรามาชิมครับแบบ พ่อค้ากำลังวุ่นอยู่ครับพ่อค้ากำลังวุ่นอยู่ เดี๋ยวผมชิมฟองให้เดี๋ยวผมชิมฟองให้
สวัสดีครับ
แฮปแลบ
แฮปแลบครับ
จากที่ไหนครับเนี่ย
แฮปแลบจากกรุงเทพครับแฮปปี้แลนด์ลาบอราทอรี่ครับแฮปปี้แลนด์อยู่จากแฮปปี้แลนด์มาจากแฮปปี้แลนด์
มาจากสวนสนุกหรือเปล่าเนี่ย
ประมาณนั้นครับ
โออิซิจากไหนนะ
จากศรีราชา
ศรีราชาเยอะเยอะโอ้ยวันนี้มีหลายแถบ คนสีคิ้วคนสีคิ้ว อันนี้เจ้าใหญ่ เจ้าใหญ่ผมไม่แวะไม่ได้นี่เจ้านี้ เจอหน้าแล้วครับด่าแน่ ต้องชิมเจ้านี้ก่อน เดี๋ยวเจ้าของแบรนด์
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ขอชิมก่อนขอชิมก่อนมีอะไรบ้าง
บัวยายจันครับ
ไว้ใจเหมือนเดิมนะ
5%หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวเจอกัน
ไปละไปละ แล้วผมมาแวะป้ายนี่ก่อนมงคลเมเจอร์ สวัสดีครับ Zero Brewing จากที่ไหนครับเนี่ย อ๋อ จากนนทบุรี
มี Weizen wheat beer แล้วก็ pale ale
ตอนนี้มาอยู่ที่ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธไฮยีน่าครับ เจ้าพ่อวีด
ใช่ครับวันนี้เป็น wheat beer ครับไฮยีน่าฮาว
เรามาอยู่ที่นี่ครับแสงพกมีอะไรให้ชิมบ้างครับวันนี้
อยากลองชิมแบบไหนดีครับผมเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆหรือแบบแนวแบบเข้ม
ขอลองนาซ่าได้ไหมครับอยากชิมนาซ่ามากเลย
นาซ่าครับใช่ครับ
เป็น West Coast
Product เวียดนามนะครับ
Product เวียดนาม
ใช่
มีอะไรแนะนำบ้างครับวันนี้
วันนี้ตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียว อันนี้ทำที่นี่หรือทำที่นู่นทำที่นู่นอ๋อทำที่นู่นอ๋อโอเคโอเคขอชิมหน่อยครับขอชิมหน่อย ตอนนี้เรามาอยู่กับ Brew It Forward
Yes sir
ใช่ไหมผมพูดถูกนะดีนะพูดถูกถ้าเกิดพูดผิดนี่โดนเตะ นี่เบียร์อันนี้ตัวนี้คืออะไรเนี่ยยังไม่เป็น hazy
แล้ว
hazy อะ โอ้หอมเลย
ไม่อร่อยอย่าดาว
ตอนนี้เริ่มแดดร่มลมตกครับจาก5 โมง เดี๋ยวเรามาชิมอย่างครับครับ
ช่วงนี้มีลูกจ้างไงครับพอมีลูกจ้างต้องราคาขึ้นเยอะ
นี่มาชิม West Coast ของยางครับกัน ครับ
ชิมยังครับ
ชิมยังครับชิมแล้วครับ แบบนี้แบบนี้ จากที่ไหนครับ
นนทบุรีครับ
นนทบุรีเอา IPA แล้วกัน IPA IPA เลย
มาเทอร์เกตยินดีต้อนรับครับชิมยังครับ
ผมสวัสดีครับ เจ้าของบูธไม่อยู่ เจ้าของบูธไม่รู้ไปไหน อันนี้จากไหนนะอันนี้จากไหนนะ
รังสิตครับ
รังสิตตอนนี้ผมก็มาเจอน้องสายคราฟครับแนะนำตัวเองนะครับ
ชื่อบายครับ
ชื่อบายโอ้ยวันนี้เมาไม่กลับบ้าน อันนี้จากที่ไหนนะครับ
สมุทรสาครครับพี่
สมุทรสาครขอชิม American IPA นะครับ American IPA นะครับ ตอนนี้ก็5:15ครับ ผมยังอยู่แค่โซน AB ผมยังไม่ได้ไปโซน C เลย ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปโซน C อันนี้ยังโซน B หรือโซน C เนี่ย
C ครับพี่
C แล้วใช่ไหม แล้ววันนี้เรามาชิมตู้บลูพ่อค้าหล่อใจดีให้ชิมฟรี
มาจากโคราช
ครับมาจากเขาใหญ่ผมมาจากเขาใหญ่ครับผมจากเขาใหญ่ นี่มังกรสมุทรสาคร IPA โอเคจะไป ฝากด้วยนะครับ ตู้บลู
อันนี้เป็นเบียร์ลิ้นจี่
เบียร์ลิ้นจี
ครับเป็น fruit beer
fruit beer เฮ้ยจากที่ไหนเนี่ย
จากดับเบิลเบียร์ครับปทุมธานี
ขายของหน่อยขายของหน่อย
ลิ้นจี่ครับอร่อยครับบอกได้เลยอร่อยลิ้นจี่ยกสวนครับ
เฮ้ย กินแรงมาก อันนี้แบรนด์อะไรครับ อ๋อบาร์บูวิ่งบาร์บูวิ่ง อรุณสวัสดิ์ มีอะไรให้ชิมครับวันนี้ จัดไป เฮซี่ ฝากด้วยนะครับอรุณสวัสดิ์กับ วาร์บูวิ่งครับนี่เจ้าของแบรนด์ อ้าวเดินมาเจอพี่วัดพอดี เดี๋ยวขอพี่วัดถ่ายรูปหน่อย โซนซีห้องแอร์เย็นเย็นเจี๊ยบ อันนี้ของอะไรนะ
ของไฮบริด
อันนี้ไฮบริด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  ครับโอเคครับขอบคุณครับ ไฮบริดวิ่งวันนี้มีอะไรบ้างครับ
วันนี้มีตัว New England IPA แล้วก็ตัว Yuzu Wheat Beer แล้วก็ Raspberry Wheat Beer สุดท้ายจะเป็นตัว Passion
ขอชิม New England ครับ
ได้ครับผม
นภา
จากฟาร์มเมลอนของเราเองเลยนะครับ
ฟาร์มเมลอนที่ไหนครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
สุพรรณบุรีอ๋อนี่เป็นเหล้าครับ
ครับเอาเป็นบรั่นดีครับผม
เป็นบรั่นดี
กันจากเมลอน 100%
ตอนนี้เริ่มค่ำแล้วครับ ตอนนี้ 5:44 คนเริ่มเยอะ นี่ Holiday
ใช่ค่ะเสรีภาพในการเมา
เดี๋ยวขอชิม Double IPA หน่อย เบียร์เย็นเบียร์นี่ดูเจ้าของ อันนี้คิมบรูวิ่ง
ใช่ค่ะ
มีอะไรให้ชิมบ้างครับวันนี้
มีค่ะ
มีหมี่แล้วมีอะไรครับ
ของเราขายมีอย่างเดียวแต่ว่ามี3รสชาติค่ะ จะมีเป็นเบอร์รี่แล้วก็ mango แล้วก็เป็นพีชค่ะ
อันนี้จากที่ไหนครับเนี่ย
จากกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพ
Hazy Pale กับอันนี้ Hazy Pale
Hazy IPA
ครับผมนี่ Hazy IPA
สวัสดีค่ะ
หนุมาน
เบียร์นะคะ เป็นเบียร์นำเข้าจากกัมพูชาค่ะ เรามี 2 ตัว มี Premium Lager แล้วก็ Black Lager ค่ะ อันนี้แอลกอฮอล์จะอยู่ที่ 49% ค่ะ ทานง่าย
ตอนนี้ 6:05 เดินมาหาเพื่อนหน่อย
ตามหาเจอได้ยังไงนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีเบียร์กินไหมมีเบียร์กินฟรีไหมวันนี้
มี
จะไปเบียร์ฟรี ตอนนี้เรามา อยู่ที่อเล็กครับครับอเล็กครับ
ครับอยุธยาครับพี่
อยุธยา
ครับ วันนี้เหลือแค่2ตัวครับพี่มี New England IPA ครับกับ Mixed Berry Cherry Cider ครับพี่
ครับได้ครับ ตอนนี้ 6:35 ตามพี่จิ๋วไปกินเบียร์ที่บูธผมไปตามบูธมาแล้วแหละ มาแล้วแล้ว เฮ้ยแบตหมดหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยยังเหลือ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 ได้อยู่เลยผมน่าจะลิ้นพันแล้วตอนนี้ อันนี้กับบูเบอร์พี่จิ๋ว
พี่จิ๋วครับ
จิ๋วแต่ไม่จิ๋วนะครับ ใหญ่นะครับ หมดแล้ว แบตจะหมด
Low battery
GoPro ก็จะหมดแล้ว
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้ว ไม่ก็อะไรแล้ว
เอ้า พี่
ก็เถื่อนไป
พี่เมาไปแล้วเนี่ย เอาชิมยังครับ
เอาชิมอีกแล้วเหรอ
และแล้วแบตผมก็หมด ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ